อิสรภาพ ความมั่นคง ตลอดจนความรุ่งเรืองของประเทศ ขึ้นอยู่กับกิจการทหารเป็นสำคัญตลอดมาทุกยุคทุกสมัย กองทัพบกเป็นสถาบันหลักสถาบันหนึ่งของประเทศ มีภารกิจในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ ตลอดจนเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กองบัญชาการกองทัพบกนั้นยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญ นั่นก็คือ กรมยุทธการทหารบกที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของ 1. วางแผนอำนวยการยุทธศาสตร์และยุทธการ แผนการใช้กำลังทหารในเรื่องที่ได้รับมอบ การจัดตั้งและวางกำลังทหาร 2. วางแผนและนโยบายในการจัด การฝึก การอบรม การระดมพล การปลดพล การบินทหารบก การสงครามพิเศษ และการปกครองในยามสงคราม 3. ดำเนินงานประวัติศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์ทหาร 4. กำกับการและประสานงานให้เป็นไปตามแผนและนโยบายที่ได้วางไว้ 5. ดำเนินกิจการตามสนธิสัญญาป้องกันร่วม เท่าที่เกี่ยวข้องกับกองทัพบก 6. อำนวยการ วางแผน ประสานงาน และกำกับการวิจัยของกองทัพบก ในส่วนของกองการวิจัยและพัฒนาการรบนั้น ได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 เพื่อจัดหายุทโธปกรณ์เทคโนโลยีสูงเข้ามาใช้ตามลำดับความเร่งด่วนของกองทัพ ลำดับต่อไป เชิญรับฟังรายละเอียดของกองการวิจัยและพัฒนาการรบ สำนักนโยบายและแผน กรมยุทธการทหารบก โดย พันเอกเทวิน เทศนธรรม ผู้อำนวยการกองการวิจัยและพัฒนาการรบ สำนักนโยบายและแผน กรมยุทธการทหารบก
สวัสดีครับ ผมพันเอกเทวิน เทศนธรรม ผู้อำนวยการกองการวิจัยและพัฒนาการรบ สำนักนโยบายและแผน กรมยุทธการทหารบก สำหรับในส่วนของกองการวิจัยและพัฒนาการรบ หน้าที่หลักๆ จะเป็นหน้าที่ในเรื่องของการอำนวยการประสานงานกำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยและพัฒนาการรบของกองทัพบก ในงานหลักๆที่รับผิดชอบจะเป็นในเรื่องของ การรับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ที่จะนำเข้ามาใช้เป็นอาวุธของกองทัพบก เรื่องของการปรับปรุงพัฒนาหลักนิยมทางทหารที่ใช้ในทั่วกองทัพบก รวมถึงการรวบรวมข้อมูลอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในทั่วทั้งโลก เพื่อมาพิจารณาถึงความเหมาะสมในการจัดหาเข้าประจำการในกองทัพบก ทั้งนี้ความร่วมมือที่เกิดขึ้นไม่เพียงเฉพาะการประสานงานกับหน่วยกองทัพบกเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมไปถึงหน่วยงานวิชาการ สถาบันการศึกษา ภาคเอกชน ที่มีขีดความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัย หรือของการนำยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ ทันสมัย เพื่อการพัฒนากองทัพบกต่อไปอนาคต
ทุกท่านก็ได้ทราบกันแล้วว่า กองทัพบกยังมีหน่วยงานสำคัญอีกหนึ่งหน่วยงาน ที่มีหน้าที่ในการวิจัยและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่มีความทันสมัย เพื่อที่จะนำเข้ามาประจำการในกองทัพบก ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมการนำเสนอข้อมูลของหน่วยงานในครั้งนี้ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ